สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีค่ะ จับมือ 3 นายอำเภอชายแดนไทยกัมพูชา สานต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างชายแดนทั้งสองประเทศค่ะ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ค่ะ ที่วัดบ้านอานแซะ ตำบลอานแซะ อำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร ราชอาณาจักรกัมพูชา พลตรีวีรยุทธ์ รักศิลป์ ผู้บัญชากองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 ประธานฝ่ายฆราวาสฝ่ายไทย และพระครูโกศลสิกกิจ หรือหลวงพ่อพุธ วายาโม เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ เจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนา ประธานฝ่ายสงฆ์ฝ่ายไทย พร้อมด้วยพันเอกบุญเสริม บุญบำรุง ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 พันเอกภคพล มีทิพย์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 นายสุกิจ เหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์ นายวิทยา มูลน้อยสุ นายอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ดร. กัลยาณี ธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปทอดผ้าป่าสามัคคี ถวายเทียนพรรษา ปลูกต้นไม้จำนวน 100 ต้น มีไม้พยุง ไม้ยางนา ต้นพยอม และต้นประดู่ พร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลานิล ปลาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำนวน 100 ตัว พร้อมมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน 3 แห่ง คือโรงเรียน ณ บ้านอานแซะ 2 แห่ง และโรงเรียนเชอเตียงกง ตำบลจอมกระสาน อำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร โดยมีฝ่ายกัมพูชาได้แก่ พลโท ภาสสุเพน รองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 พันเอกชินคณา หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาไทย ประจำช่องอานม้า นายวุฒิ ดารา นายอำเภอจอมกระสาน ร่วมในงานถวายเทียนพรรษาและทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ซึ่งการร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธศาสนา ได้เงินจำนวน 45,700 บาท นายสุกิจ เหลืองสกุลไทย นายอำเภอกันทรลักษ์ และนายวิทยา มูลน้อยสุ นายอำเภอน้ำยืน กล่าวค่ะว่า ทั้งนี้การดำเนินโครงการในวันนี้ เพื่อสานต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างชายแดนทั้งสองประเทศ โดยมุ่งเน้นในการป้องกันการแก้ไขปัญหาเงื่อนไขชายแดนต่างๆ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ความเท่าเทียมกันของประชาชนตามแนวชายแดน เพื่อเป็นส่วนเสริมช่วยในการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ให้เจ้าหน้าที่และประชาชนประเทศเพื่อนบ้าน ว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกมากยิ่งขึ้น เพื่อให้หน่วยทหารในพื้นที่ได้บูรณาการแผนงานโครงการกับส่วนราชการในพื้นที่ในการดำเนินการโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนาน เพื่อพัฒนาชายแดนให้ครอบคลุมในเรื่องการค้าขายเศรษฐกิจการสาธารณสุขและวัฒนธรรม เพื่อขับเคลื่อนโครงการโดยยึดกรอบ 4 กลุ่มงานตามศาสตร์พระราชาดังนี้ การพัฒนาคุณภาพชีวิต การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ และเพื่อการรักษาพยาบาล วัฒนธรรมประเพณี สังคมเศรษฐกิจและด้านการศึกษา เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองประเทศให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ